ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมช่องละออง channel นะคะ ค่ะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาคลิปดีๆ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีกลุ่มของคุณพี่นะคะ เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ท่านผู้ชม และแอดได้ข่าวมาว่าเป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ ซึ่งวันก่อนคุณพี่ก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดเทพชัยมงคลนะคะ แล้วก็ถูกเลขฉลากออมสินนะคะ 97 ตรงๆ ค่ะ ท่านผู้ชม ก็เลยเดินทางมาขออีกรอบนะคะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะ
Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. <coughs> ตาเทพตรา ตาเทพ
ตาเทพก็อยู่ปวงตึกเลยจ้ะ
มันอยู่ไร ปรับเอาอยู่มอนี่ ดาวเอาเลย ตัวมึงไป เราดิ้นลวก ไปนู่นนะ ไปมั้ย ไปไหน ไปดูงูไม่ต้องนี่
วันนี้เหรอ จะไปดู
ไปไหม ไป
ค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มาเซ่นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งวันก่อนคุณพี่ก็เดินทางมาขอด้วยตนเองนะคะ แล้วก็มองเห็นเป็น 9779 จากไม้พายนะคะ แล้วก็เลยโชคดีไปกับเลขออมสินนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เดินทางมาร่วมทำบุญอีกนะคะ พอไหว้เรือลำที่หนึ่งเสร็จก็มาไหว้ลำที่สองต่อนะคะ โอ้หายใจยาก
มันไปจังไดคือมิดคือมีแต่
อืม
ผู้ใด เดี๋ยวว่าเป็นตำรวจ
ลองลูบดูอะพี่
บุญคือสิบ่ถึงเพิ่นดอกบ่เห็นหยังจักเที่ย
อ๋อ
บ่เห็น บ่เคยมาอยากมานำเพิ่น
อ๋อพี่ยังไม่เคยมาเนาะแต่ว่าคุณพี่สามคนนั้นมาบ่อย <laughs>
ยัง มาบ่อย เห็นไหมล่ะ
แม่มึงว่าเธอเห็น
เห็นไหมคะ
มองก็คือเห็นอันปฏิสะดุดตาเราเด้เนาะ มันเห็น
บ่บางเทื่อก็บ่ได้อันนี้เขาถ่ายไปในโทรศัพท์ซื่อๆเด้
อืม
มื้อนั้นก็เห็นลางนี่เจ็ด
อืม
อ๋อเนาะมาถ่ายเอาวันก่อนเนาะพี่เนาะ
อ๋อ ใช่ก่อนจะกลับที่ว่าไปดูงูกลับมา
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขชัดมากค่ะมองเห็นเป็น9กับ7เนาะพี่เนาะ
เลขเก้าเลขเจ็ด
ก็เลยถูก
ยัง
สี
กับเลข
ชัดเลย
จังซี่เบิ่งจังได๋ก็เบิ่ง
ออมสินเนาะพี่เนาะ
ใช่
บ่เป็น
เลขออมสินก็เลยออก97นะคะท่านผู้ชมตรงๆเลยค่ะ ก็เป็นผู้โชคดีเลยนะคะ
ยังชัด
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ล้างไหมเนี่ย ยังไม่ได้ล้างเลย
เอาไปขี้ดูอยู่บ้าน ถ่ายไว้ได้ดูอยู่บ้าน
เห็นอยู่
ถ่ายไว้ไปเมืองอยู่บ้าน
เห็นไหมคะพี่
ต้องไปขี้ดูในโทรศัพท์
จักหก จักหกหาหรือ
อ๋อไหนเห็นตรงไหนพี่65จุดไหนคะ
มึงในโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ซูมมันจะเห็น
อ๋อ เห็นเป็น6กับ5ใช่ไหมคะ อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้คุณพี่ก็
สิบหกห้าหรือห้าห้าบ่เนาะ
มาขอโชคมองเห็นเป็น6กับ5นะคะท่านผู้ชม
ซื้อฮานอยมาแรงให้ถือเด้อ
อ๋อ
เจ้าแม่
มันเป็น แต่ว่าเบิ่งอยู่หั้นบ่เห็นแต่อยู่ในนี้คือเห็น
อ๋อ ดูที่เรือไม่เห็นใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายรูป มาก็จะเห็นกับโทรศัพท์
ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายตรงไหนคะพี่ ตรง
79ทั้งนั้นข้างล่าง
จุดแถวนี้
อ๋อแถวๆนี้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้คุณพี่ก็มาขอโชคมองเห็นเป็น6556นะคะท่านผู้ชมก็ลองส่องไปกับคุณพี่นะคะเผื่อว่าเจ้าแม่ท่านจะให้โชคอีกนะคะ
เดี๋ยวแนมเลย
เจ็ดหยังอ่ะ เลขหยังที่เจ็ด สองเก้า
สอง
ตัวเทิงนี่ นี่เด้
นั่นล่ะ ชัดนะ
มันเป็นเลขอื่นละนอน29
7ก็ได้9ก็ได้แต่มันเป็นตัวเดิม
อ๋อณจุดไหนคะ
นี่
อ๋อ
เพราะว่าจุดเดิมมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ว่าอันใหม่อยู่ตรงนี้
อ๋อ อันใหม่อยู่ข้างบนเนาะ
เนี่ย ใช่เป็น2ก็ได้เป็น9ก็ได้
เป็น2ก็ได้เป็น9ก็ได้
ชัดนะ ชัดมากเลย29เนี่ยดูฝั่งนี้เป็น29
อ๋อ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็น2992นะคะ
แต่ว่าเป็น7ก็ได้หัวเขาใหญ่มากเลยเนาะ
อ๋อ เนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
79หรือไม่ก็29เนาะประมาณนั้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ เพราะว่ามันอยู่คนละจุดแต่เลขเหมือนกัน
จ้ะ ตอนเห็น วันก่อนเห็นอยู่คนละจุดเนาะ
จ้ะ
9779แต่ว่าวันนี้มองเห็นข้างบนนะคะท่านผู้ชม วันนี้มองเห็นเป็น79หรือไม่ก็29นะคะก็ลองส่องกันดูนะคะเผื่อว่า เจ้าแม่ท่านจะให้โชคนะคะเพราะว่าท่านก็ให้โชคเข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นเป็นดิน เป็นดิน
อยู่ไหน
ก็ โอ้ยมันไปจั่งใดคือพากันไปกะด้อกะเดี้ย ตาของเขาที่ไหน
แต่บ่ฉลาดหากินเด้ ที่ไปถาม คันฮู้ว่าบ่มาแล้วเขียดโกดว่า
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ ตรงไม้พายค่ะท่านผู้ชม ก็ส่องไปด้วยกันนะคะ ไหนคุณพี่เห็นจุดไหนคะพี่
จุดนี้ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนบ้างคะ
87
อ๋อ มองเห็นเป็น 8 กับ 7
จ้ะ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็น 8 กับ 7 นะคะท่านผู้ชม ก็ลองส่องกันดูนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็น 8 กับ 7 ค่ะท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าสายตาของคนเราก็มองจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันค่ะ เผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณพี่ก็มองเห็นเป็น 8 กับ 7 ค่ะท่านผู้ชม
ยายกงมาดู เห็นเลขไหม
เห็นสองตัวเองเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ แอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีนะคะ พี่ค่ะ โชคดีค่ะ